ยินดีต้อนรับสู่ Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณมาสำรวจรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด 2025 Toyota Hilux ที่ยังคงความเป็นตำนานของ Hilux เอาไว้ครบถ้วน แต่เพิ่มเติมด้วยความล้ำสมัยเทคโนโลยีใหม่และความแข็งแกร่งที่เหนือระดับ Hilux ขึ้นชื่อเสมอว่าเป็นรถกระบะที่ทนทาน ลุยได้ทุกสภาพถนนและเชื่อถือได้ในทุกสถานการณ์สำหรับปี 2025 Toyota ได้ยกระดับดีไซน์ให้ดุดันยิ่งขึ้นมาพร้อมกระจังหน้าที่ทรงพลังไฟหน้าเลดคมชัดและฝากระโปรงหน้าที่แสดงถึงพลังดิบ เส้นสายของตัวถังออกแบบให้ดูทันสมัยและมั่นคง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ซุ้มล้อที่บึกบืนและตัวถังที่ดูแกร่งกว่าเดิมทำให้มีความโดดเด่นบนถนนและมั่นใจยิ่งขึ้นเมื่อเจอเส้นทางสมบุกสมบัน ด้านท้ายมาพร้อมฝาท้ายดีไซน์ใหม่ ไฟท้ายเลดที่ให้ความหรูหราแต่ยังคงความเป็นรถกระบะที่ใช้งานได้จริง ใต้ฝากระโปรง 2025 Hilux มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทั้งแรงและประหยัด ไฮไลท์คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรที่มอบแรงบิดมหาศาลสำหรับการบรรทุก ลากจูงและขับลุยในทุกเส้นทางเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลและระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุงให้ทั้งนั่งสบายและทนทาน จึงเหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางออฟโรด เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและความสะดวกสบาย เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีระวัสดุพรีเมียมระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบปรับอากาศที่ควบคุมอุณหภูมิได้แม่นยำ และมีฉนวนกันเสียงที่ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบแม้ขับบนถนนขรุขระ เรื่องความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense ที่มาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ การเตือนออกนอกเลนระบบเบรกอัตโนมัติ และระบบตรวจจับจุดบอดทำให้มั่นใจทุกการเดินทางและสำหรับสายออฟโรด Hilux มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4x4 ที่อัปเกรดใหม่รองรับโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ มีระบบช่วยลงทางลาดชันและ diff lock ที่พร้อมลุยโคลนทรายหิมะหรือหินผาได้อย่างมั่นใจ 2025 Toyota Hilux จึงไม่ใช่เพียงรถกระบะแต่คือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความทนทานและอิสรภาพในการผจญภัยไม่ว่าคุณจะใช้ทำงานเดินทางกับครอบครัวหรือออกทริปออฟโรด Hilux คันนี้ก็พร้อมตอบโจทย์ครบทุกด้าน และนี่คือบทใหม่ของตำนาน Hilux ที่ไม่มีวันหยุดยั้ง